หนึ่ง สิงหาคมนะคะ วันนี้วันคล้ายวันสถาปนา MEA หรือการไฟฟ้านครหลวงครบรอบ หกสิบเจ็ด ปี พร้อมขับเคลื่อนประเทศสู่เป้าหมายการใช้พลังงานสะอาดเป็นธรรมและยั่งยืน คณะผู้บริหารของ MEA หรือการไฟฟ้านครหลวง ให้การต้อนรับผู้บริหารจากหน่วยงานภาครัฐและเอกชน ที่มาร่วมแสดงความยินดี พร้อมบริจาคเงินให้กับมูลนิธิอนุเคราะห์คนพิการในพระบรมราชูปถัมภ์จำนวน สามแสนแปดหมื่นสามสิบห้า บาท มูลนิธิบูรณะชนบทแห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์จำนวน สองแสนสามหมื่นเจ็ดพันสามร้อย บาท และมูลนิธิอุทยานสิ่งแวดล้อมนานาชาติสิรินธรในพระราชูปถัมภ์สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีจำนวน สามแสนสองหมื่นห้าพัน บาท เพื่อสนับสนุนกิจกรรมสาธารณประโยชน์ในการพัฒนาและการยกระดับคุณภาพชีวิตของคนในสังคมต่อไป หกสิบเจ็ด ปี MEA ภายใต้ธีม จากแสงแรกสู่แสงแห่งความยั่งยืน เตรียมเปิด MEA Spark หรือพิพิธภัณฑ์การไฟฟ้าไทย ณ อาคารวัฒนวิภาส MEA สำนักงานใหญ่ เพื่อเป็นแหล่งเรียนรู้แห่งใหม่ จากแสงไฟดวงแรกแห่งสยาม สู่อนาคตพลังงานอัจฉริยะ ที่สะท้อนบทบาท MEA ในฐานะองค์กรรัฐวิสาหกิจ ภายใต้กระทรวงมหาดไทย พร้อมยึดมั่นในหลักการ อี เอส จี ดูแลพลังงานไฟฟ้าให้มีเสถียรภาพ ขับเคลื่อนการใช้นวัตกรรมพลังงานอัจฉริยะ พร้อมยกระดับงานบริการดิจิทัลเต็มรูปแบบ เพื่อความเป็นอยู่ที่ยั่งยืนของประชาชนไทย และมุ่งสู่เป้าหมาย Carbon Neutrality ในปี สองพันห้าร้อยเก้าสิบสาม เพื่ออนาคตพลังงานของประเทศไทยที่สะอาด เป็นธรรม และยั่งยืนต่อไป